สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิวสินค้าของแบรนด์ i w e ครับ รุ่น LP หนึ่งร้อย เป็นสินค้าเกรด Semi Commercial นะครับ สามารถเล่นได้ทั้ง Leg Press แล้วก็ Hack Squat ในเครื่องเดียวครับ สินค้าเครื่องนี้นะครับ มีโครงสร้างที่แข็งแรง ให้เหล็กมาหนาถึง สอง มิลครับ เหมาะอย่างยิ่งเลยกับการใช้งานในพื้นที่ส่วนรวมครับ เรามาดูในส่วนของ leg press กันเลยครับ ระบบ safety ตัวนี้นะครับ มีด้วยกันถึง สองตำแหน่งด้วยกัน สอง จุดนะครับ จุดแรกเลยคือตัวนี้ ตัวนี้ใส่ไว้คือช่วยในเรื่องของการที่เราเวลาเราเล่น leg press มัน safety ในขณะที่เราหมดแรงแล้วมันกดลงมาเนี่ย มันจะไม่ถึงกับตัวเรานะครับ น้ำหนักมันจะไม่ทับตัวเรานั่นเอง เดี๋ยวมาตัวที่สองครับ ผมจะลองเล่นให้ดู ก็คือ safety ตำแหน่งที่สอง คือด้านข้างนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูว่ามันจะเป็นยังไงปึ๊บดัน เมื่อเราหมดแรงแล้วเราสามารถพัก เอาลงเพิ่มความปลอดภัยแผ่นไอตัวน้ำหนักมันก็ไม่สไลด์ลงมาทับเรานะครับสำหรับสินค้าตัวนี้นะครับ ระบบการเคลื่อนไหวมันเนี่ยใช้ระบบ roller นะครับ ต้องบอกเลยว่ามีความ smooth นะครับนุ่มนวลแล้วก็ตัว roller มันเองเนี่ยแข็งแรงทนทานไม่ต้อง maintenance กันบ่อยๆ เครื่องนี้สามารถเปลี่ยนจาก leg press เป็น hack squat ได้ภายใน สิบ วินาที ไปดูกัน น้ำหนักนี้สำหรับผมก็ถือว่าเบาไปนะครับ ขอปรับเพิ่มสักนิดนึง ใครที่ชอบเล่นหนักอย่างผม เครื่องนี้สามารถเพิ่มน้ำหนักได้สูงสุดถึง สองร้อย กิโลกรัมครับ และนี่ก็คือเครื่อง LP หนึ่งร้อย เป็นสินค้าเกรด semi commercial นะครับ สามารถเล่นได้ทั้ง leg press แล้วก็ hack squat ในเครื่องเดียว มีความแข็งแรงทนทาน เหมาะสำหรับการเอาไปใช้ในฟิตเนสขนาดย่อม หรือพื้นที่ส่วนกลางครับ